สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอบิวสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ Divine Message อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะคะสำหรับ Divine Message เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มีโอกาสเข้ามาฟังนะคะ ไม่ว่าวันวันหนึ่งคุณจะได้เห็นใคร คุณจะเจออะไร ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถ้าไม่ได้เกิดจากพลังงานชีวิตของคุณ ก็ต้องเกิดจากเทวดานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลดลจิตดลใจแน่นอนนะคะ และต้องออกตัวก่อนเลยว่าสำหรับคลิปนี้เรามากันในหัวข้อของคนที่อยากจะพัฒนานะคะ ญาณสัมผัส จิตสัมผัส หรือว่า Sixth Sense นะคะ หรือว่าพัฒนาลางสังหรณ์ของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หรือว่าพัฒนา Intuition ก็ดีเนี่ยก็ทั้งหมดที่หมอบิวจะนำเสนอหรือจะทำนายพูดผ่านคลิปนี้ล้วนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าประสบการณ์ส่วนตัวเท่าที่เราเคยมีหรือเท่าที่เราได้เรียนรู้มานะคะ อย่างไรก็เพื่อนๆฟังเอาไปแล้วก็เอาไปปรับใช้ก็แล้วกันนะคะ จะเลือกเชื่อประโยคไหนเลือกศรัทธาประโยคไหนเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาว่าได้มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น Divine Message สำหรับคนที่อยากจะพัฒนานะคะ Sixth Sense ญาณสัมผัส จิตสัมผัส พัฒนา Intuition ค่ะ เหมือนเดิมนะคะสำหรับ Divine Message ทุกๆ อี พี ก็จะมีไพ่อยู่ทั้งหมด สอง เซต สอง แบบด้วยกันนะคะ เป็นไพ่ที่ตัวตนสูงสุดของหมอบิวเนี่ยเลือกไว้ให้นะคะ หนึ่ง ชุด แล้วก็เราจะมาเสี่ยงทายสดๆกันนะคะ วันนี้การเสี่ยงทายสดๆเนี่ยใช้ไพ่ตัวเก่งของหมอบิวเลยนะคะ ก็คือไพ่ที่รักที่สุดนะคะ เทเลมาทารอตนะคะอ่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนที่นะคะสำหรับคนที่เรียกว่าอยากจะพัฒนานะคะ Sixth Sense หรือว่าเซนส์สัมผัสเนี่ยนะคะ อันดับแรกที่หมอบิวอยากจะแนะนำนะคะ คือเอ่อคุณต้องรับพลังงานหยางเป็นนะคะ แล้วก็รับพลังงานหยินเป็นนะคะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้นิดนึงก่อนอ่ะ เอ่อ Sun God ไพ่ใบนี้แทนพลังงานหยางนะคะ Grandmother Grandmother Moon นะคะ ไพ่ใบนี้แทนพลังงานหยินนะคะ หรือไม่คุณก็ต้องรู้ว่าเอ่อดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ให้พลังกับผู้คนเนี่ยส่งพลังเป็นแบบไหน เวลาที่คุณ connect นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับ nature อย่างพระอาทิตย์ได้เนี่ย คุณรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรารู้พระอาทิตย์แล้วเราต้องรู้พระจันทร์ด้วยนะคะอ่าไม่ได้หมายความว่าต้องให้เราไปศึกษาแบบโหราศาสตร์ดวงดาวไทยหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ หมายความว่า พลังงานหยางเนี่ยรูปแบบมันเป็นยังไงนะคะ พลังงานหยินรูปแบบมันเป็นยังไงนะคะ ครอบคลุมอารมณ์นะคะ สีสันเป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าเวลาที่เราคอนเน็กกับดวงจันทร์เนี่ยนะคะเอ่อเวลาที่ข้างขึ้นข้างแรมก็ดีเนี่ยมีผลอะไรต่อพลังงานชีวิตเราไหม เวลาที่แดดร้อนๆมากๆนะคะ หรือว่าเราได้ตากแดดเรารับพลังงานแบบไหนได้ไหมนะคะ ทั้งหมดเนี่ยที่หมอวิวเอ่อจะบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการค้นพบด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เจาะจง เจาะจงค่อนข้างเจาะจงกลุ่มผู้ฟังอยู่แล้วล่ะนะคะ หมอบิวไม่ได้คิดว่าคลิปนี้จะบอกกับทุกคนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้ หรือว่าฟังแล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็เป็นไปได้นะคะ การทำนายทั้งหมดหรือการบรรยายทั้งหมดนะคะวันนี้เจาะจงกลุ่มผู้ฟังจริงๆนะคะเจาะคนที่เข้าใจจริงๆนะคะเอ่อแล้วก็บอกเลยว่าต้องออกตัวถ่อมเนื้อถ่อมตัวไว้ก่อนว่ามันเกิดจากประสบการณ์เท่าที่เราศึกษาแล้วก็เจอด้วยตัวเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะเพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น Divine Masculine นะคะก็คือพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับ Divine Feminine นะคะพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยมามาขยายนะคะ Sun God กับ Grandmother Moon ได้นะลักษณะว่า แสงของพระจันทร์เนี่ยนะคะหรือพลังงานหยางเนี่ยก็คือพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์เวลาพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์เรานึกออกเรานึกอะไรออกคะโอ้โหคนที่มีความกล้าหาญ ใช่ไหม ไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์มีความกล้าพร้อมลุยแล้วมีความเข้มแข็งแล้วมีพลังวังชานะคะอ่าถ้าคุณแบบตากแดดใช่ไหมคะแล้วคุณรู้สึกแบบนี้คุณคุณได้ Sun God นะแล้วคุณกำลังใช้ Divine Masculine หรือคุณกำลังเข้าถึงพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์อ่ะต่อไปนะคะพระจันทร์เนี่ยนะคะก็แทนพลังงานหญิงหรือเพศหญิงถ้าเป็นสีก็ออกออกสีเทาๆดำๆใช่ไหมคะตอนกลางคืนแต่พระจันทร์เนี่ยก็จะสีส้มสีสว่างสดใสใช่ไหมคะอ่า Divine Feminine คือพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ค่ะเอ่อความเป็นผู้หญิงความมีสัญชาตญาณนะความกลัวความกังวลอะไรแบบนี้อันนี้พลังงานเพศหญิงเพราะงั้นหมอบิวหมายความว่ามาถึงจุดนี้คุณต้องใช้มันอย่างสมดุลนะคะถ้าเกิดคุณจะพัฒนาพัฒนา Sixth Sense คุณจะอนุญาตให้พลังงานหยางหรือพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์ ทำงานเยอะหรือแสดงพลังเยอะเกินก็ไม่ได้ คุณจะปล่อยให้พลังงานเพศหญิงนะคะเป็นความกลัวความหดหู่หรือความแบบนอยๆเศร้าๆไม่ค่อยมีกำลังวังชา เยอะเกินก็ไม่ได้นะคะคนที่จะพัฒนา Sixth Sense ได้ดีเนี่ยต้องเขาเรียกว่า balance ระหว่างพลังงานตรงนี้ให้กลางๆนะคะ balance ระหว่างพลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์พลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ได้แบบกลางๆนะคะอันนี้ถ้าแบบงงไม่เป็นไรเลยค่ะคุณสามารถศึกษาเรื่องเจ็ดจักระเนี่ยจะต่อยอดข้อมูลพวกนี้ได้นะอ่ะต่อไปค่ะคำว่า light being คุณต้องตื่นรู้แล้วเท่านั้นค่ะถึงจะพัฒนา Sixth Sense ได้นะคะเพราะว่า Sixth Sense เนี่ยเป็นการใช้นะคะจักระที่หกและเจ็ดแต่ว่าจักระล่างๆก็มีส่วนสำคัญคือได้ต้องได้สมดุลก่อนนะคะอ่ะพลังงานจักระล่างๆนะคะตั้งแต่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปถึงรูทจักระเนี่ยต้องสมดุลก่อนแล้วหก เจ็ดเนี่ยต้อง activate นะคะพอ activate ปุ๊บเท่ากับคุณตื่นรู้นะคะคุณมีปัญญาญาณนะคะคุณมี intuition อยู่แล้วรากฐานเดิมคุณมีใช่ไหมคะคุณพัฒนาได้อยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อต่อไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นการตื่นรู้หรือว่าการ ไม่งมงายจนเกินไปนะคะการมีสติแบบนี้มีไหวพริบมีปฏิภาณมีสติมีความสงบนิ่งเป็นนะคะแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ที่ เข้าถึงสัจธรรมอะไรแบบนี้อันนี้ก็โอเคถือว่าตื่นรู้นะเอ่อเข้าใจสัจธรรมนะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตยังยังไม่ไม่ยึดติดนะไม่ยึดติดในวัตถุไม่ยึดติดในวัตถุไม่ยึดติดในค่านิยมนะถ้ายึดติดในวัตถุและค่านิยมนะคะหรือไม่ว่ายังมีความทุกข์กับเรื่องของเงินทองอ่ะ จะพัฒนา Sixth Sense ได้ไม่ดีนะคะเพราะว่า Sixth Sense เนี่ยเป็นเรื่องของ Dimension แล้ว Dimension ที่ห้าใช่ไหมคะเออพลังงานจักรวาลเนี่ย Dimension ที่ห้าเพราะงั้นคุณต้อง จิตใจคุณต้องไม่แบบแบบ ยังไม่ติดกับรักโลภโกรธหลงจนเกินไปอ่ะคือรักโลภโกรธหลงเนี่ยมันมีได้นะแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกข์กับเรื่องนี้ถ้าคุณเป็นทุกข์กับเรื่องนี้ Sixth Sense คุณจะคุณจะทำงานไม่ดีเพราะนั่นหมายถึงจักระที่หกที่เจ็ดอ่ะมันไม่ activate นะคะโอเค ต่อไปนะคะไพ่ถัดมาคือ Silver Wolf คือสัญชาตญาณอันแรงกล้า บุคคลผู้ซึ่งสามารถที่จะพัฒนา Sixth Sense ของตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆต้องรู้แล้วว่าตัวเองมีสัญชาตญาณที่ดีมาก่อนหมายถึงว่ามาถึงจุดนี้ถ้าไม่เคยใช้ Sixth Sense ของตัวเองไม่ใช่ไม่เคยใช้ลางสังหรณ์มาเลยก็จะไม่เข้าใจหรอกค่ะคลิปนี้เขาไม่เข้าใจเพราะว่าคุณไม่มี basic นะคะเรากำลังพูดในเรื่องของแบบ up level ไปเรื่อยๆเหมือนจะใช้พลังของตัวเองเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะกำลังจะใช้ Sixth Sense เพื่อทำอะไรเพื่อทำงานอะไรให้ตัวเองหรือผู้อื่นสักอย่างนะคะ Silver Wolf เนี่ยในที่นี้นะหมอบิวขอพูดถึงสัญชาตญาณอันแรงกล้าของตัวเองเช่นเวลาที่เราเจอคนไม่ดีเจอเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเจอเหตุที่จะเป็นอุบัติเหตุเนี่ย Sixth Sense ตรงนี้หรือลางสังหรณ์ส่วนตัวตรงนี้ของคุณเคยทำงานเพื่อเตือนตัวคุณหรือยังนะคะถ้าบอกว่าคุณบอกว่าเคยแล้วโอเคนะเนี่ยถ้าเคยแล้วเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบสัญชาตญาณของตัวเองบอกแล้วนะคะสัญชาตญาณเนี่ยลางสังหรณ์เกิดขึ้นกับเรายกตัวอย่างได้อะไรบ้างเช่น หูร้อนนะคะหูเนี่ยร้อนเยอะๆหูข้างใดใบหูข้างใดข้างหนึ่งร้อนเยอะๆร้อนเผาแล้วเป็นสีแดงแล้วมีลมเข้าออกเข้าออกบางทีอันนี้แบบองค์ลงคุรุจะมาอะไรแบบนี้นะคะอ่ามีผ่านสัญชาตญาณเช่นจิตสัมผัสภาพนิมิตแวบๆในหัวอ่านะคะหรือว่ามีเสียงกระซิบของครูบาอาจารย์หรือเทพมาบอกได้ยินเสียงกระซิบแล้วเกิดขึ้นจริงอ่าหรือว่าอาจจะเป็นความฝันล่วงหน้านะคะอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณเคยทำตามสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วมันรอดมาได้นะคะหรือมันพบปาฏิหาริย์บางอย่างจากสิ่งเหล่านี้ได้อันนี้ confirm ว่าลางสังหรณ์ของคุณนั้นถูกคุณคุณเกิดมาเพื่อใช้สิ่งนี้เรากำลังจะบอกว่าถ้าคุณเกิดมาเพื่อใช้สิ่งนี้คลิปนี้เป็นของคุณเพื่อให้สิ่งนี้หรือพรสวรรค์ตรงนี้ที่คุณมีจากฟากฟ้านะคะเอ่อได้ทำงานต่อไปแล้วทำให้ดียิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์ต่อตัวคุณและเพื่อประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติต่อผู้คนต่อสรรพสัตว์นะคะอย่างถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเวลาที่มนุษย์คนคนหนึ่งได้ถูกคัดเลือกจากวิญญาณได้ถูกคัดเลือกจากเทพได้ถูกคัดเลือกจาก จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ทำงานด้านจิตวิญญาณหรือเป็นร่างทรงหรือเป็นหมอดูหรือมีจิตสัมผัสเนี่ยนะคะเป็นเป็นคำพูดเป็นแบบไหนนะคะหมอบิวแนะนำซีรีส์เกาหลีให้คุณสักเรื่องหนึ่งนะคะชื่อว่าเรื่องพระจันทร์โอบกอดจันทราเนี่ยนะคะไอไอจันทราโอบกอดสุริยันอะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นซีรีส์เนี่ย เออก็จะมีในวังสมัยแต่ก่อนยุคโชซอนนะคะเออก็จะมีตำหนักเลยนะคะที่รวบรวมมาที่คัดอ่ะคัดพ่อหมอแม่หมอหรือร่างทรงหรือผู้มีญาณวิเศษเนี่ยเข้าไปอยู่ในตำหนักนั้นเพื่อช่วยทำงานให้บ้านเมืองเพื่อช่วยทำงานให้กับ ให้กับพระพันปีหลวงนะคะให้กับ ให้กับราชวงศ์อ่ะอ่านะคะโดยพวกเหล่านี้เขาเรียกว่าธิดาเทพนะคะหรือเอ่อธิดาเทพหรือว่าผู้ชายก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งแต่ออกก็เทพเทพเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ คล้ายๆว่าธิดาเทพนี่คือเป็นเป็นคนที่วิญญาณนะคะคัดเลือกให้ทำงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดเลือกให้ทำงานเขาก็เลยใช้ว่าธิดาเทพหรือลูกเทพอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้นะคะถ้าถ้าเปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นมาเป็นสมัยแบบบ้านบ้านเราตอนนี้ก็คือเป็นพวกหมอดูพวกมีเซนส์สัมผัสพวกเป็นร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกสื่อสารอะไรแบบเนี้ยนะคะคือคุณจะต้องอยู่ในจุดตรงนี้อยู่ในจุดที่ฟังคลิปนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คุณถูกเลือกให้มาทำงานด้านนี้หรือเปล่านะคะอ่ะต่อไปค่ะมี inner voice นะคะกับมี channeling เอาตรงนี้ก่อน inner voice คุณถนัดที่จะฟังเสียงภายในของตัวเองมากกว่าฟังเสียงผู้อื่นนะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของผู้ที่จะพัฒนา Sixth Sense ไม่ค่อยชอบฟังใครนอกจากฟังเสียงภายในของเราเองและแยกออกว่าอันไหนจิตใต้สำนึกพูดอันไหนจิตเหนือสำนึกพูดนะคะขอให้เน้นให้ออกว่าเป็นจิตใต้สำนึกพูดกับกับเราแยกออกว่าอันนี้จิตใต้สำนึกพูดกำลังสื่อสารนะคะคุณเคยผ่านการ channeling ข้อมูลนะคะเอ่อให้ให้กับคือเคยผ่านอาจจะลักษณะเคยผ่านการทำนายนะคะเคยผ่านเอ่อเรียกว่าเทพกระซิบแล้วกำลังเหมือนคุรุกำลังบอกอะไรเราแล้วก็ทำนายเพื่อตัวเองและทำนายเพื่อผู้อื่นนะคะหรือละบอกสารบอกสารนะคะเฮ้ยระวังอันนี้นะเฮ้ยเธอไปเจออะไรมาหรืออะไรเงี้ยบอกมีการ channel ข้อมูลบางอย่างนะคะเป็นตัวกลางนะคะในการบอกสารนะคะหรือว่าอ่านคำทำนายที่ถูกต้องแล้วนะคะเกิดขึ้นแล้วนะคะพิสูจน์ได้แล้วว่าเออถูกต้องจริงอะไรเงี้ยมาก่อนนะคะคุณต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้สองนะคะ soul writing อ่ะถัดไปสุดท้าย soul writing คือการเขียนพันธสัญญาทางด้านจิตวิญญาณให้ตัวเองใหม่โดยสมบูรณ์แบบนะคะหมายถึงว่าตัวคุณนั้นสามารถขีดเขียนเส้นทางดวงชะตาขีดเขียนเส้นทางกงล้อของชีวิตของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วถ้าอยู่ในจุดที่ยังไม่สามารถจัดสรรชีวิตเรื่องราวของตัวเองได้ Sixth Sense จะไม่ทำงานแน่นอนเพราะว่าเท่ากับว่าเรายังจัดสรรตัวเองยังไม่ดีแล้วภารกิจที่วินที่จักรวาลมอบให้เนี่ย ก็ Sixth Sense จะไม่มามาบ้างไม่มาบ้างเพราะว่า เรื่องของคุณสมบัติคุณยังไม่ได้อะนะแต่ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนกลุ่มนี้แล้วคุณสามารถจัดสรรชีวิตตัวเองให้ลงตัวได้แล้วสามารถขีดเอาได้แล้วว่าเออฉันจะเดินทางนี้จะเป็นแบบนี้ชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มไปตามที่ตัวเองอยากไปได้ใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลแล้วนะคะผลบุญอะไรต่างๆเห็นผลแล้วคือเห็นด้วยตัวตัวเองว่าจัดสรรตัวเองเป็นแล้วได้แล้วเนรมิต manifest ต่างๆได้แล้วนะคะหลังจากนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะแนะนำข้อมูลเหล่านี้ให้กับคนอื่นได้ให้เขาไปเขียน แบบชีวิตที่เขาอยากจะเป็นได้อะอันนี้นะคะ Six Sense คุณจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะนั้นคุณต้องรู้อันนี้อ่ะต่อมานะคะก็คือ อันนี้เป็นหินหรือคริสตัล ที่พวกของที่พวกที่แบบเล่นเล่นเรื่องของพลังจิตนะเล่นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารกับจักรวาลการสื่อสารกับครุนะคะหรือว่าการมีจิตสัมผัสเนี่ยต้องมี ติดตัวไว้นะคือหมายถึงว่าเป็นต้องมีหินเป็นนี้เป็นพื้นฐานนะก็จะมีนะคะซ้ายมือสุด นะคะ aura quartz amethyst lapis lazuli black obsidian แล้วก็ selenite อันนี้คือพื้นฐานนะคะถ้าจะมีมากกว่านี้อีกก็ได้ทั้งนั้นอะนะคะหินหรือคริสตัลจะมีหลากชนิดมากกว่านี้อีกได้แต่ถ้าคุณนะคะทำงานด้านนี้บางทีคุณอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเจ้ากรรมนายเวรของทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นคุณจะไปช่วยคนคุณต้องมีพลังงานของหินหรือคริสตัลเหล่านี้เข้ามาปกป้องดวงชะตาและปกป้องระดับพลังงานของคุณด้วยค่ะนะคะแล้วก็หินบางชนิดอย่าง aura quartz นี่ช่วยให้อ่านเกมจักรวาลออกได้อ่านชะตาชีวิตอ่านกรรมคนคนออกได้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะอย่าง Black Obsidian เนี่ยช่วยในเรื่องของป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้อะไรแบบนี้นะคะหินที่หมอบิวกล่าวถึงอีกสักครู่หนึ่งนะคะ Aura Quartz Amethyst Lapis Lazuli Black Ob Black Obsidian แล้วก็ Selenite เนี่ยต้องมีเป็นพื้นฐานนะเพื่อป้องกันตัวเองและเพื่อช่วยให้เราทำงานด้านนี้ได้อันนั้นเป็นตัวช่วยนะคะอันนี้เป็นคุณสมบัตินะคะที่ physical level ของคุณต้องมี emotional level แล้วก็ระดับ intuition ของคุณเนี่ยต้องมีนะคะอันนี้ต้องมีนะอ่ะต่อไปค่ะ บางคนสำหรับคลิปนี้ก็บอกหมอบิวพูดอะไรนะคือมันจะต้องมีคนเข้าใจแหละคนที่แบบมาตรงสายจริงๆอ่ะจะเข้าใจว่าหมอบิวกำลังอธิบายเรื่องอะไรนะคะอ่ะต่อไปเรามาทำนายสดๆกันเพิ่มเติมดีกว่านะคะว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในหัวข้อที่ คนที่มาฟังอยู่เนี่ยตั้งใจหรือว่าอยากจะได้ Sixth Sense เพิ่มเติม นะคะ อยากจะมีญาณสัมผัสที่ดีขึ้นลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้นเพิ่มเติมขอหมอบิวทำสมาธิกับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ อ่า เริ่มค่ะ ขอเป็นตัวแทนในการอ่านไพ่นะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ พลังงานดีของจักรวาลว่าจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาลางสังหรณ์หรือ Sixth Sense เพื่อประโยชน์ต่อผู้ฟังเองและเพื่อให้ผู้ฟังนั้นสามารถที่จะช่วยนะคะ ผู้อื่นได้ช่วยโลกใบนี้ได้ค่ะ ขออนุญาตอ่านเป็นไพ่หัวตั้งนะคะ ไพ่ใบแรกได้มาเป็น Page of Swords เด็กถือดาบ ตามมาด้วย Three of Cups นะคะ หรือว่าไพ่สามถ้วย แล้วก็มี Knight of Wands ค่ะ การจะพัฒนา Sixth Sense นะคะ หรือลางสังหรณ์ให้ดีขึ้นได้เนี่ย ต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ สำหรับไพ่สามใบนี้ทำ ทำไมหมอบิวถึงได้ ได้แมสเสจแค่ว่าต้องมั่นใจในพลังของตัวเองนะ ต้องมั่นใจในตัวเอง และเคยใช้พลังงานเหล่านี้ช่วยตัวเองและช่วยผู้อื่นมาแล้วนะคะ เขาก็พูดในลักษณะแบบเดียวกันคือว่าต้องมั่นใจในพลังของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมี มีพลังดีๆที่จักรวาลมอบให้นะ มีพรสวรรค์พิเศษที่จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้นะ แล้วก็ต้องเคยช่วยแก้ปัญหาให้ผู้อื่นมาแล้วนะคะ ให้เขารอดพ้นจากปัญหาบางอย่างแล้ว รวมถึงเคยช่วยตัวเองให้ผ่านสถานการณ์บางอย่างมาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นไพ่ Five of Cups นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ห้าถ้วย ตามมาด้วยไพ่เก้าถ้วย อืม ว้าว ชัดเจนมากที่สุดนะคะ สมมุติว่าท่านไม่เคยเรียนไพ่ยิปซีมาเลย ท่าน ท่านไม่รู้ว่า เอ้ย ไอ้ไพ่ใบนี้แปลว่าอะไร ไพ่ใบนี้แปลว่าอะไร ไพ่ใบนี้แปลว่าอะไรนะ ลืม ลืมไปก่อน เอาดูหน้าภาพก่อนนะ ลืมความหมายไพ่แป๊บหนึ่งก่อน แล้วดูแค่ emotion ของหน้าภาพของไพ่ชุดนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นตัวคุณที่กำลังมองคนที่เศร้าโศกเสียใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราถอยมามองตัวเองหรือเราถอยมามองผู้อื่นก็ดี Sixth Sense หรือลางสังหรณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น พลังงานเหล่านี้จะเกิดขึ้น พลังงานพิเศษเหล่านี้จะเกิดขึ้นทันทีที่คนคนหนึ่งกำลังคิดว่าจะช่วยผู้อื่นอย่างไรดี หรือคนคนหนึ่งคิดว่าจะทำอย่างไรไม่ให้ใครสักคนหนึ่งหรือตัวเราเองเนี่ยต้องมีความทุกข์อะนะ Sixth Sense มันจะทำงานทันทีเลยเหมือนจุดอุณาโลมหรือว่าพวกจักระมันจะเปิดทันทีที่ที่เรามีความสงสัยใครรู้ว่าเราจะช่วยเหลือผู้คนได้อย่างไร เราจะออกจากความทุกข์ระทมแบบนี้ได้อย่างไร พลังงานพิเศษเหล่านี้จะเริ่มทำงานทันที เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าใครที่มีจิตเมตตาหรือมีพรหมวิหารสี่สูงๆจะใช้พลังงาน Sixth Sense หรือญาณสัมผัสเหล่านี้ได้ค่ะ นะคะ คนที่ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นเยอะๆ คนที่มีจิตเมตตาต่อผู้อื่นเยอะๆ เมตตาต่อตัวเอง เมตตาต่อผู้อื่น อยากจะช่วยคนนู้นคนนี้ไปหมด เห็นใครลำบากก็รู้สึกจะอดทนไม่ได้ เอ๊ะ เราจะเข้าไปช่วยได้อย่างไรดีเนี่ย พลังงานพิเศษเหล่านี้ถูกจักรวาลส่งตรงมาให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จักรวาลส่งตรงมาให้คุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งตรงมาให้คุณ เพื่อที่จะให้คุณใช้อะไรเนี่ย มันก็ต้องผ่านพวกลางสังหรณ์ พวก intuition ญาณหยั่งรู้จิตสัมผัส อย่างเนี้ย ให้คุณไปเอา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 สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปไข ใช่ไหมคะ ไปไขปลดล็อกให้ตัวเอง แล้วไปช่วยไขปลดล็อกให้ผู้อื่น เขาก็จะส่งมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเขาจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งมาเป็นแบบเงินทองปังๆให้คุณเห็นเป็น เอ่อ ให้ส่งมาเป็นเงินทองปังๆ เป็นกิโล เป็นทองเป็นกิโลก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องส่งพลังงานพิเศษมาให้ พลังงานพิเศษที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งอ่ะ มีได้สองรูปแบบ คือหนึ่งเป็น เป็นพลังงาน เป็นพลังงานที่เรามองด้วยตาแบบไม่เห็น แต่เราสามารถใช้งานได้กับสอง เป็นข้อมูลอ่ะ เป็นสารบางอย่างที่จะบอก เป็น เป็นถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดความนึกคิดความรู้สึกอ่ะนะคะ ก็จะส่งมาแบบนี้ ส่งเพื่อที่อะไร เพราะว่าเขามองแล้วว่าคุณกำลังจะช่วยใครอยู่ หรือคุณกำลังจะช่วยตัวเองนะคะ ไอ้ ไอ้เวลาที่เข้าใจสัจธรรม อุ้ยน่าสงสารจัง ฉันจะช่วยเธออย่างไรดี ต้องการจะใช้ปัญญาหรือความสามารถของเราเพื่อปลดล็อกสิ่งต่างๆอย่างเงี้ย จักราที่หกที่เจ็ดเปิดปุ๊บ ทันทีที่เปิดคุณส่งตรงเลย ต่อท่อตรงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ นะคะ ทางเดียวเลยคือต่อท่อตรงเลยนะ อ่ะ โอเคค่ะ เออ ใครจะเข้าใจหมอบิวไหมว่าคลิปนี้ โอ้ มาเล่นของยากซะแล้วนะ อ่ะ ต่อค่ะ ต่อนะ ก็มี Strength นะคะ เอาล่ะ คลิปนี้คนเข้ามาฟัง ห้าสิบ คน มีคนเข้าใจฉันสักคนก็พอแล้วนะ เพื่อที่จะให้คนคนนี้ได้มี ได้นะคะ ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนแปลงโลกได้นะคะ Knight of Swords Strength Knight of Swords Ace of Wands นะคะ หมายความว่าคนที่จะพัฒนา Sixth Sense เหล่านี้ได้ต้องมีความอดทนค่ะ The Strength ออกมาบอกว่าคุณต้องมีความอดทนค่ะ คุณจะเป็นคนที่ขี้โวยวายไม่ได้ค่ะ ของเหล่านี้จะไม่พัฒนา อย่างที่หมอบิวบอกนะคะ ถ้าขี้โวยวายเนี่ยมันเป็นพลังงานหยางที่แบบล้นนะ ขี้โวยวายแบบแบบอะไรก็โวยวายโมโหโกรธาไปหมดนะพลังงานหยาง หรือว่า Sun God มันมันล้น เพราะนั้นถ้า Strength เนี่ยมันถึงมันมันมันหมายถึงว่าดีดีดีนะ ถ้ามี Temperance อยู่ด้วยนะ Strength บวก Temperance เนี่ยโอเคเลยนะ จะแปลได้สวยกว่านี้ แต่ทีนี้มันขึ้นมาเป็นอันนี้แทนนะ คือหมายถึงถ้าเป็น Strength นะคะ Strength นะคะ ก็คือความอดทนใช่ไหมคะ กับ Temperance เนี่ยอดทนและปรับสมดุลได้เนี่ย พลังงานเหล่านี้จะทำได้ดีนะคะ ประมาณนั้นนะ หมายถึงว่าโอ้ สมดุลสมดุลอารมณ์นะนี่คือไม่ใช่สมดุลจิตจักระนะสมดุลอารมณ์นะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องนี้ทั้งหมดการศึกษาเจ็ดจักระเนี่ยแทบจะเป็นพื้นฐานของเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะเรื่องของพลังงานร่างกายที่เราจะเชื่อมต่อกับจักรวาลได้อย่างไรนะคะไอไอเจ็ดจักระน่ะถ้าเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือคนที่ทำงานด้านจิตวิญญาณน่ะ จะสนใจกับทุกคนแหละแล้วเราพอสนใจเจ็ดจักระนะหมอบิวบอกเลยสิ่งที่ตามมาคือ อยากทำสมาธินะอยากไปหาธรรมชาตินะแล้วก็คือ จะสะสมเรื่องหินหรือคริสตัลเนี่ยจะตามมาเลยนะคะมาถึงจุดนี้ค่ะต้องอดทนเป็นนะคะบุ่มบามไม่ได้นะคะถ้าบุ่มบามขี้โวยวายนะคะโมโหง่ายเนี่ย Sixth Sense จะไม่ทำงานนะ Sixth Sense ทำงานสำหรับคนที่ประคองอารมณ์ดีนะคะอดทนเป็นเพราะว่ามัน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 มีความนิ่งอะนะคะ แล้วก็ Knight of Swords กับ Ace of Wands ออกมาบอกว่าแล้ว ลักษณะแบบคล้ายๆว่า มั่นใจที่จะใช้พลังงานตรงนี้ด้วยอ่ะหมายถึงว่าถ้ากล้าๆกลัวๆนะกล้าๆกลัวๆแบบนี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะให้ดู อ่าเนี่ยเห็นไหมไอไอไพ่ใบเนี้ย Silver Wolf เนี่ยคือสัญชาตญาณอันแรงกล้าแล้วมั่นใจที่จะใช้ นะคะคือ หมาป่าเนี่ย ถ้าแบบลองได้หอนนะลองได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงหรือฟูมูลแล้วลองได้หอนนะ หอนแบบหอนแบบแน่วแน่มากอะรู้ว่าเฮ้ยเสียงนี้ถึงพระจันทร์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยลักษณะว่า คุณสมบัติเหล่านี้ของเราเนี่ย เราต้องมั่นใจว่ามันมีแล้วมันใช้งานได้แล้วจะพร้อมที่จะใช้ตลอดไม่ใช่แบบไม่มั่นใจอ่ะแบบตัวเองอ่ะโอ้ฉันเป็นคนที่ตกลงมี sixth sense มีจิตสัมผัสจริงๆหรือเปล่าวะมีบ้างไม่มีบ้างมันก็จะไม่พัฒนามันจะไม่เยอะแต่ถ้าโอ้ล้นมั่นใจนะคะมั่นใจในที่นี้มั่นใจว่าเราเนี่ยใช้ได้ทำงานได้ทำงานเป็นกับเรื่องเหล่านี้ แล้วก็มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนคนที่เหมือนคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วมั่นใจอ่ะทดลองกี่ทีก็ผ่านฉลุยทุกทีอ่ะนักวิทยาศาสตร์คนนี้มั่นใจใช่ไหมเหมือนกันแหละไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะอ่ะขอไพ่ใบสรุปสามใบค่ะ ไพ่ใบสรุปสามใบเป็น Queen of Swords นะคะ เป็นเก้าดาบนะคะ แล้วก็เป็น Ace of Pentacles ค่ะนะคะและคนที่นะคะคนที่ จะพัฒนา Sixth Sense เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้องแก้ปัญหาให้ผู้อื่นหรือว่าต้องอยู่กับความทุกข์ของผู้อื่นต้องทำงานด้านนี้เขาจบแค่นั้น นะถ้าอันนี้คือ side effect นะเอฟเฟกต์ผลข้างเคียงนะที่ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด ที่การที่มีลางสังหรณ์หรือ sixth sense ไม่ได้ถ้าจะพัฒนาไปถึงจุดที่จะใช้เยอะๆอ่ะ ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด เพราะว่าจักรวาลเขาคัดมาให้คุณต้องทำหน้าที่แก้ปัญหาให้ผู้อื่น หาทางออกให้ผู้อื่น นะคะ ช่วยผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากอ้อยออกจากความทุกข์แล้วคุณต้องทำงานให้ได้เงินนะคะ ด้วยอาชีพแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะพัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะดูซะก่อนนะคะว่า side effect มาเราจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับพลังงานลบของผู้คน ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเจ้ากรรมนายเวรของผู้คนนะคะคุณต้องมีของดีปกป้องคุ้มครองตัวเอง คุณต้องมีของขลังไว้ปกป้องคุ้มครองตัวเอง คุณต้องมีความดี คุณต้องมีพลังงานบุญสูงๆไว้ปกป้องตัวเอง ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปเล่นเลยค่ะ sixth sense หรือลางสังหรณ์เอาแค่เอาแค่ช่วยตัวเองพอแต่ถ้าอยากจะไปเล่นให้มันเยอะ ถ้าเล่นให้มันเยอะ แต่ถ้ามั่นใจว่าโอเค เรามีของดี เรามีของขลังแล้ว เรามีของพลังงานดีๆหลายอย่างเข้ามาช่วยแล้ว เราอยู่ในบุญตลอดเลย เราสวดมนต์ตลอดเลย เราคิดดีทำดีตลอดเทพอยู่คุ้มครองเราอันนี้ทำได้ค่ะ นะทำได้เพราะยังไงจักรวาลก็จะต้องยืมมือคุณน่ะในการที่จะ ช่วยโลกใบนี้ในทางลับๆอ่ะคุณคืออาชีพพิเศษอ่ะนะคะแต่ถ้าถ้ามีคุณสมบัติพร้อมแล้วเล่นได้เลยค่ะไม่ไม่เป็นไรยังไงก็หมอบิวคิดว่ายังไงก็ยังไงก็ดีเพราะว่าเรากำลังจะช่วยตัวเองช่วยผู้อื่นช่วยสรรพสัตว์นะคะะย้ำกันอีกทีถ้าจะพัฒนา Sixth Sense ได้ต้องมีคุณสมบัติแล้วก็มีเท่าที่เราทำนายอ่านไพ่ไปนะคะมีของดีติดตัวมีของมงคลติดตัวเยอะๆมีครูบาอาจารย์คอยสถิต วิชาความรู้ให้อย่างต่อเนื่องมีความดีเข้ามาคุ้มนะคะมีผลบุญเข้ามาคุ้มมีการสวดมนต์แผ่เมตตาต่อเนื่องรับรองค่ะคุณทำงานเหล่านี้นอกจากจะได้เงินมีชื่อเสียงแล้วยังช่วยผู้คนได้ได้ด้วยนะคะได้ได้บุญด้วยค่ะนะคะโอเคค่ะเพราะว่าคนบางคนเขาไม่ถนัดจะปรึกษาปัญหาชีวิตหรือระบายหรืออะไรบางอย่างกับพระสงฆ์องค์เจ้านะคะวัดยังเป็นที่ที่ วัดยังเป็นยังเป็นที่ที่สำหรับคนไทยอ่ะคือไปเป็นที่ทำบุญน่ะนะคะหรือว่าเป็นที่ ทำพิธีกรรมอะไรแบบนี้เกี่ยวกับ ทางศาสนา เราอาจจะไม่ได้สนิทกับพระสงฆ์องค์เจ้าเพราะบางทีถ้าเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยนะคะหรือบางคนไม่ได้มีเวลาเนี่ยไปนั่งสนทนาธรรมปุจฉาวิสัชนาธรรมไม่ได้สนิทกับพระไงเข้าถึงยากก็จะมีพวกอาชีพแบบนี้ light worker แม่หมอพ่อหมอร่างทรงเอาไว้คอยดูดซับความทุกข์เอาไว้คอยเป็นที่ปรึกษาไงคะจักรวาลเขาก็ต้องยืมมือเราถูกไหมคะนะขอให้คุณทั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็โตไปพร้อมๆกับหมอบิวนะคะหมอบิวก็ไม่ใช่คนเก่งที่สุดค่ะแต่มีมีรู้พอรู้อะไรก็จะถ่ายทอดแล้วแถมยังถ่อมเนื้อถ่อมตัวด้วยว่าโอเคเราไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่องแต่เท่าที่เรามีอ่ะเราให้หมดนะคะอ่ะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ